เหมือนที่เราทำฮวงจุ้ยแหละสร้างก็ยากแล้วใช่ไหม <laughs> สิ่งที่ยากกว่าคือรักษา นะ เวลาเราตั้งเคสง่ายนิดเดียวเองแต่ว่าจะทำให้มันอยู่แบบนี้ได้ตลอดเนี่ยหรือว่า นานๆเนี่ยมันก็การดูแลรักษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างให้พวกเราแล้วแหละเนี่ยทั้งหมดเนี่ยท่านอาจารย์ก็ มาเกือบทุกวันนะ ถึงไม่ได้ไม่ได้อยู่นี่ก็มาเกือบทุกวันเลย นะถ้าอาจารย์ก็รู้ว่าถ้าท่านอาจารย์ไม่มาเนี่ยมันก็ บางทีก็อาจจะมีหย่อนยานแต่ว่าถ้าการที่ท่านอาจารย์มาแล้วก็เห็นตรงนู้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะสั่งให้ให้ดูแลเป็นพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราพวกเราเห็นกันอย่างเงี้ยเนี่ย แค่ค่า maintenance อย่างเดียวเดือนหนึ่งก็มหาศาลแล้ว นะครับการจะทำให้น้ำ ขนาดกงจักรน้ำบ้านเรานะอยู่ดีๆไม่กี่เดือนมันก็พังใช่ไหมแต่อีนี้น้ำพุนะมีทั้งใบไม้มีทั้งอะไรเนี่ยมีทั้งตะไคร่เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีอาจจะบางครั้งเรามาแล้วมันก็ไม่ได้เปิดบ้างก็ก็ ต้องดูแลไปเรื่อยๆทั้งรวมทั้งน้ำพุด้านนู้นด้วยนะแล้วก็อยู่กลางแจ้งมีตะไคร่มีอะไรก็ธรรมดา แต่ว่าการทำฮวงจุ้ยก็คือก็ต้องดูแลใส่ใจนะครับเป็นตัวอย่างให้พวกเราแหละ นะครับ ในหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะซ้อนกันไว้ถ้าพวกเราเข้าใจหลักการพวกเราเข้าใจ concept เราก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะเหมือนที่ป๋าบอกว่า กำลังภายในอ่ะเริ่มต้นพอฝึกวิชาหรือว่าเรามาเรียนเราเรียนรู้เนี่ย เราก็เรียนท่าไปก่อนนะอาจารย์บอกให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ก็ทำท่าไปก่อนเรื่อยๆ พอเราทำท่าเริ่มคล่องแล้วเราก็เรียนต่อไปว่าหัวใจมันอยู่ตรงไหน การเคลื่อนที่ของพลังมันอยู่ตรงไหนพลังมันเดินทางแบบไหน เราก็จะได้เข้าใจอันนี้คือการโคจรของพลังภายในก็เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะพอเก่งสุดก็คือเรารู้แล้วทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดทีนี้ก็คือไม่ไม่ต้องมีท่าละเหมือนอย่างท่าอาจารย์เนี่ย เราก็เลยมองว่าเฮ้ยบางทีถ้าอาจารย์หยิบตรงนู้นก็เป็นฮวงจุ้ยอาจารย์พูดถึงตรงนี้ก็เป็นฮวงจุ้ย แต่เราเองอะความรู้เราไม่ถึงเรายังไม่มีความเข้าใจพอเราก็เลยไม่ไม่เก็ต เนี่ยแค่แค่แค่ทางลงเนี่ยเหมือนอย่างที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังทุกครั้งเนี่ย คือเราสามารถเลือกจะเอาลงทางไหนก็ได้นึกออกไหมสมมติถ้าเราทำมาแบบนี้แล้วเนี่ยจริงๆเราจะตัดจบลงมาทีเดียวเลยก็ได้ มันก็มันก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหม แต่เวลามันบิดมาแบบเนี้ยมันก็มีเหตุผลของมัน ท่านอาจารย์เขาก็มีเหตุผลว่า ถ้าบังคับให้มันเป็นเส้นตรงยาวเกินไปพลังมันจะพุ่งไว แล้วพอมันพุ่งมาทางนี้ปุ๊บต่อให้เรามีน้ำสกัดไว้ก็ตามแต่ยังไงความรุนแรงของพลังที่มันเคลื่อนที่มาเนี่ยมันก็จะแรงมากกว่าพอมันแรงมากกว่าแทนที่มันจะหยุดได้มันก็จะหอบเอาพลังที่เราสร้างไว้ ตามไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีระยะที่ให้มัน balance นั้นถ้าอาจารย์ก็ลดความแรงในการเคลื่อนที่ของมันโดยการพับให้มันไหลลงมาด้านหน้า นะแต่สมมุติถ้าจะทำแบบนี้ได้มันก็ต้องเข้าใจว่าพลังเนี่ยมันเคลื่อนที่จากที่สูงไปที่ต่ำ ถ้าถนนเส้นนั้นมันต่ำกว่า มันต่ำเท่าที่ป๋ายืนอยู่มันต่ำลงไปอย่างนี้ไอ้การทำแบบนี้ก็ไม่ได้อีกพอมันผลักพลังทางนี้ปุ๊บพลังมันก็จะไหลข้ามไปฝั่งนู้นเลย มันก็มันก็ทำไม่ได้ดังนั้นการที่จะทำแบบนี้ได้ถนนมันจะต้องสูงกว่าสักเล็กน้อย แล้วก็มีลานกว้างพอสมควรทำให้พลังเวลามันลงมาปุ๊บมันไหล เนิบๆขึ้นไปใช่ไหมพอมันสูดปุ๊บมันก็จะไหลกลับเข้ามา เนี่ยมันก็จะไหลอ้อมต้นไม้อย่างเงี้ยหรือว่าไหลย้อนกลับมาได้ พอมันไหลย้อนมาทีนี้ทิศทางพลังมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเคลื่อนที่ไปทางนี้ นะอ่าพอมันเคลื่อนที่มาทางนี้ปุ๊บเราก็ต้องมีน้ำเพื่อล็อกไม่ให้พลังมันรั่วไปลงไปทางนู้น อันนี้เขาปลูกไผ่นั่นก็การได้อย่างระดับหนึ่งแล้วน้ำนี่ก็จะสกัดพลังไม่ให้ไปแล้วก็เขาก็ทำปากทาง ซึ่งบล็อกให้พลังเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในห้องทองคำ เนี่ยตรงนี้ถ้าเรามองกลับออกมาจากห้องทองคำไอ้ตรงนี้มันก็คือทางเข้า ของห้องทองคำก็คือปากน้ำของห้องทองคำ เป็นเป็นน้ำประตูเมืองของห้องทองคำนะน้ำพุนี้มันก็จะกลายเป็นน้ำพุที่อยู่ฝั่งมังกร ของห้องทองคำ เห็นไหมทุกตำแหน่งเนี้ยมันมีความหมายไม่ใช่อาจารย์อยากจะไอ้ตรงนี้ว่างไว้ทำน้ำพุไม่ใช่ คิดมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งถ้าไม่บอกให้พวกเราฟังเนี้ยเราก็จะไม่เข้าใจนะหรืออย่างเรื่องของ ของไอ้มังกรเหลียวหลังเหมือนกันนะครับมังกรเหลียวหลังหันหาบรรพบุรุษเนี่ยคือมังกรที่ มีความมั่งคั่งสูงที่สุดแล้วในบรรดามังกรชัยภูมิมังกรทั้งหมด นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีก็คือที่ฮ่องกง แผ่นดินใหญ่เนี่ยคือคือแม่ แล้วไอ้ภูเขาที่มัน ลงไปปุ๊บแล้วก็ขึ้นโผล่มาเป็นเกาะฮ่องกงนะแล้วมันก็ เนินเขาเนี่ยที่มันพลิกกลับมาเนี่ยมันก็จะกลับมามองหา ที่เมืองจีนอันนี้เรียกว่า มังกรเหลียวหลังมองหาบรรพบุรุษ นะก็คือมีความกตัญญูแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่ท่านจะออกแบบไว้เหมือนกัน หรืออย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้เป็นเกร็ดอยากให้พวกเราเข้าใจเนี่ยเลยอย่างเราดูดูที่ถ้ำกาลเวลาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้สังเกตเราก็เห็นมันธรรมดาแต่ถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราดูเข็มนาฬิกาก็ได้ เขาทำเป็นตัวแทนของตัว V นะเนี่ย V อ่าแล้วเวลาที่เขาชี้เนี่ยมันคือเวลาม้า ช่องที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นรูปรูกุญแจ รูกุญแจแบบจีน เห็นไหมเนี่ยอาจารย์เขาดีไซน์ไว้หมดเลย แต่ในทางจิตวิทยานะไม่รู้ใครเคยเห็นบ้างเวลาเราไปร้านนาฬิกาส่วนใหญ่ถ้านาฬิกาที่เขาไม่ใส่ถ่านนะ เขามักจะตั้งเวลาไว้ประมาณเนี้ย สิบโมงสิบห้า มีคนสงสัยว่าทำไม เออ มันเป็น มันเป็นภาพที่ทำให้เรามองแล้วเรารู้สึกว่า มันมีความสุข เขาไม่เอาเข็มนาฬิกาชี้ลงข้างล่างนะ มันเหมือนปาก นาฬิกาที่ที่มันมัน ชี้ขึ้นข้างบนนี่มันเหมือนรอยยิ้ม แล้วมันจะมันจะรู้สึกว่าเป็นกันเองกับเรามากกว่า กับนาฬิกาที่เข็มมันทิ่มลง แล้วเป็นรูปกลับอย่างนี้ มันจะเหมือนรูปคนเบะปาก เห็นไหมอันนี้นี่ทางการตลาดนี่เวลาคนเขาออกแบบเวลาคนเขาคิด
อาจารย์
มันละเอียด
มันคือ victory ด้วย
อ่ามันคือ victory มันคือ V แล้วก็เป็นวรัตนัทวรัตนัท ไม่เห็นเหรอโลโก้เออเป็น V นั่นแหละ เนี่ยอันนี้เขาก็ออกแบบไว้ว่าเป็นอย่างที่บอกว่ามันคือห้องเก็บสมบัติประจำตระกูล แต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้บอกเราก็เห็นมันก็เป็นออกแบบเป็นรูปนาฬิกาไปเป็นตัวแทนของของของนาฬิกาไปแค่นั้นเอง นะหรือในการออกแบบถ้ำอย่างเงี้ย อาจารย์บอกว่าเอาไปเก็บไว้ในถ้ำ แต่ถ้าถ้ำนี้มันเป็นถ้ำตันเลยมันไม่มีรูระบาย มันก็ พลังมันก็เข้าไม่ได้นึกออกไหมมันก็ลมเป่าไปมันก็ออกลมเป่าไปเพราะฉะนั้นถ้ำนี้มันจะต้องเป็นถ้ำที่กึ่งเปิดกึ่งปิด โดยที่ข้างหลังเนี่ยเขาใช้ม่านน้ำตกเป็นตัวบล็อกให้พลังมันค้างอยู่ข้างใน ในขณะเดียวกันเขาก็มีสายน้ำเพื่อนำเอาพลังเนี่ยระบายออกไปด้วย เห็นไหมมันเป็นมันเป็นองค์ประกอบที่ที่อยู่รวมกันนะ แล้วก็ของข้างในนั้นน่ะที่อาจารย์เอาเก็บไว้ให้เนี่ยมันก็เป็นฟอสซิลทั้งหมดนะมีตั้งแต่ไข่ <laughs> อันนี้ออกอากาศไหมเนี่ย มีตั้งแต่ไข่ยันขี้ นะคือทุกอย่างนะเป็นเป็นเป็นของมีค่าหมดแหละเก็บหมดเลย นะก็อยู่ข้างในนั้นนะครับก็ว่างๆก็ ไม่รู้เขาเปิดให้ดูเมื่อไหร่ก็เข้าไปแล้วมาเที่ยวก็มารับพลังก็ก็ดูไป นี่อยากรู้เหมือนกันว่าเขาตามเราดูไหมนี่เราจะเห็นกวางสามตัวรู้ไหมกวางสามตัว กวางเป็นสัญลักษณ์อะไร
ติ้ว
โอ้ไม่รู้เว้ย แสดงว่าไม่ค่อยได้ดูเราเนี่ย พี่อย่าไปนั่งมันเดี๋ยวมันหักนะ พี่มานั่งโต๊ะนี่มานั่งเก้าอี้นี่ก็ได้
มันจะหักด้วยเหรอ
หักที่มันเป็นเหมือนไม่รออย่าเอาดีที่สุดแล้วแพะกูหักไปแล้ว นะตาหลุดเขาหักขาหักไปแล้ว ไม่รู้กลางคืนมันสนมั้ง
อ่า มันเคลื่อนที่ได้
อ่ะ เนี่ยกวางก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง เนี่ยอาจารย์เขาวางไว้สามตัวก็คือเกิดความมั่งคั่งเห็นไหมมันมันมีมันมีมันมีพล็อตมันมีหลักในการใช้เคล็ดทั้งหมดนั่นแหละ นะครับ นะเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งได้ด้วยนะครับแต่ถ้าในทางพุทธเราก็มันเป็นเรื่องของของธรรมะใช่ไหมจะมีกวางหมอบอยู่นั่นแหละ แต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยกวางคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอีกหนึ่งอย่างนะ หรืออย่างผู้หญิงเนี่ยที่ถือองุ่นอย่างเงี้ยองุ่นก็คือความมั่งคั่ง เนี่ยก็จะมี ทีนี้เนี่ยบรรยากาศแบบนี้มันคือสวน นะป๋าบอกหลายครั้งแล้ว เรามาบ้านบ้านท่านอาจารย์เนี่ยบ้านท่านอาจารย์มันเหมือนรีสอร์ทมันเหมือนสวน อีจะเอาอีโรมันประติมากรรมแบบนี้บ้านเรากระติดหนึ่งแล้วไปตั้งหน้าบ้านถืออย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ นึกออกไหมหรืออย่างเอาเฮ้ยบอกข้างในบอกไอ้ คิวปิดเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะของความเป็นเด็กของความสดชื่นของความสุขกูอยู่บ้านกูตั้งเต็มเลยลานหน้าบ้านเนี่ยวันนั้นไปบ้านหนึ่ง มีรูปปั้นไอ้คิวปิดนี่เต็มไปหมดเลยนะ ทีนี้เวลามันอยู่รวมๆกันเนี่ยแล้วมันอยู่ในสนามแบบนี้มันเป็นบ้านเราเนี่ย มันไม่คือละ มันอยู่นอกบ้านไม่ได้มันดูเหมือนแบบ ใช่ไหมเราไปแถวสาทรน่ะสุสานฝรั่งน่ะมีเต็มเลยนั่งหลายตัวเลย บนป้ายเออนั่นแหละเขาก็ไม่ใช้ คือเราอย่าไปคิดว่าบางอย่างเนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่มันมาจากความชอบของพวกเราเราไปเที่ยวเราไปเจอสถาปนิกคนออกแบบหรือรสนิยมพวกเราเนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศเราไปเห็น เราไปเที่ยวที่นู่นเราไปดูแบบตรงนู้นดูแบบตรงนี้แล้วเราเห็นเราชอบเราจำเอามาใช้กับบ้านเรา นะ มันคือความสวยนั่นน่ะ มันสวยจริง แต่เราต้องนึกให้ละเอียดกว่านั้นคือเรามองมันยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรามีโอกาสเห็นมันยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้าวัน การเห็นแบบนั้นบ่อยๆมันจะทำให้เกิดผลกระทบกับสภาวะจิตใจของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกว่าการที่อยู่บ้านที่เป็นกระจกโล่งๆ ใครชอบบ้างโอ้โหป่านี่โคตรชอบเลยก่อนมาเรียนฮวงจุ้ยนี่นะโหออกแบบบ้านมันให้เป็นกระจก โล่งๆวิว แต่ถ้าอยู่บ้านแบบนั้นในชีวิตจริงนะถ้าอยู่บ้านแบบนั้นไปนานๆเกินสามปีแล้วนะ จะเป็นคนขี้ระแวง มันหมายถึงความไม่มั่นคง เราต้องนึกว่าเราไปเที่ยวเนี่ยเราไปแป๊บเดียวเรายังไม่ทันรู้สึก แต่ถ้าเราอยู่ในนั้นเนี่ยทุกๆวันแล้วเราเดินเข้าเดินออกเดินเข้าแล้วเราเห็นคนนู้นเห็นไอ้นู้นแวบเห็นไอ้นี่แวบเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยหรือเกิดบางครั้งเรามีสภาวะแบบไม่ค่อย สบายใจ แล้วเราเห็นอะไรที่มันแวบๆเราเกิดหลอนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัยว่ะหรือเห็นคนหรือดูข่าวอะไรที่มันมีผลกระทบกับเราแล้วเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เราก็จะเริ่มเป็นคนที่ระแวง ทีนี้พอมันเกิดขึ้นปุ๊บมันหยุดไม่ได้แล้วนะมันจะลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะทำให้เราอยู่ในบ้านนี้เราไม่มีความสุขละ เราก็จะอยู่แล้วพอนานๆเข้ามันก็จะกลายเป็นนิสัย อันนี้ที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราอยู่บ้านไหนสามปีแล้วมันเข้ากระดูกเนี่ยมันคือลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำเลยเสมอว่าพยายามเถอะกลับบ้านแล้วเคลียร์บ้านให้โล่งให้สะอาด นะ ไอ้ที่จะใช้เนี่ยสิบปีแล้วยังไม่ได้ใช้ทิ้งแล้ว นะครับบริจาคซะบริจาคซะ แล้วก็หรือเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ตัดใจในวิธีง่ายที่สุดคือไม่อยู่บ้านนะพี่ไม่อยู่บ้านนะแล้วพี่สั่งคนที่บ้านไว้ว่า อะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งให้หมด แล้วกลับเข้าไปอีกสามวันกลับเข้าไปเนี่ยเหมือนมาบ้านภูเขาใช่ไหมสามวันกลับเข้าไปบ้านโล่งเลย ทีนี้ไม่ต้องไปหาแล้ว เขาบอกว่าของที่เราวางไว้แล้วเราไม่ได้ไปแตะมันเกินเจ็ดวันนะเก็บทิ้งได้เลย เราจะไม่มีโอกาสที่จะไปแตะมันอีกแล้ว นะเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย เนี่ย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 ทำเป็นมองไม่ไม่มองเนี่ย เก็บทิ้งหมดยัง เนี่ยข้างๆคนข้างๆคนข้างๆนะยิ้มยิ้ม ทิ้งซะ คือทำให้บ้านมันโล่งโล่งมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไอ้ความรกเนี่ยเหมือนกัน อาจจะดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไร นะ แต่สมมุติถ้าเราเป็นคนเก็บ เราต้องนึกถึงคนเก็บนะเราไม่ใช่สมมติเราไม่ใช่คนเก็บ เราก็ชอบทำรกใช่ไหม เราไม่รู้สึกตัวหรอกว่ามันรกแต่คนเก็บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันหงุดหงิด พอเห็นปุ๊บเขาจะหงุดหงิด ทีนี้พอหงุดหงิดปุ๊บผมถามว่าบรรยากาศในบ้านมันจะสนุกไหม มันไม่สนุกแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของของการกระทบกระทั่งกันในบ้านเพราะฉะนั้นบ้านมันก็จะไม่มีความสุขอันนี้คือฮวงจุ้ยที่ไม่ถูกละ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องค่อยๆทำความเข้าใจแล้วอยู่ด้วยกันค่อยๆเก็บ ในทางจิตวิทยาในทางสถิติเขาก็บอกเหมือนกัน นะบ้านไหนที่พื้นที่ส่วนกลางเขาเรียกพื้นที่ส่วนกลางนะเหมือนในฮวงจุ้ยเราบอกอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะพื้นที่ส่วนกลางคือห้องรับแขก ห้องน้ำแขก ห้องครัวห้องทานอาหารนะ รก ก็จะทำให้ คนในบ้านนั้นเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี นะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในลักษณะนี้คือการ มุ่งโทษคนอื่น เพราะว่ามันเกิดจาก จิตใต้สำนึกเราโทษว่าอีกคนหนึ่งทำรกแล้วเราไม่อยากเก็บ เขาก็จะโทษว่าเราทำรกแล้วเขาก็ไม่อยากเก็บ พอสะสมไปนานๆมันจะกลายเป็นปัญหาของชีวิตคู่ เห็นไหมเนี่ยจากเรื่องเล็กๆนะมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพื้นฐานที่ท่านอาจารย์สอนไว้เราเนี่ยดีที่สุดแล้วคือเก็บบ้านให้สะอาดโล่งและเป็นระเบียบ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่าหยุด เหมือนออกกำลังกายนะ อ่ะทีนี้มาดูบ้านภูเขาไอ้ไอ้ชัยภูมิที่เนี่ยนะอย่างที่หลายคนเอาไปดูคลิปย้อนหลังได้ป๋าไปแบบเร็วๆแล้วกัน คือทั้งหมดเนี่ยวัตถุประสงค์คือสร้างให้เกิดเทพเจ้าหลิงเทพเจ้าหลิงเนี่ยเกิดขึ้นได้เฉพาะบ้านวัวในยุคแปดมันจะต้องมีแปดห้า นะครับบ้านยุคอื่นทำไม่ได้ แล้วเทพเจ้าหลิงจะต้องมีน้ำ นะครับถ้ามีน้ำเนี่ยก็จะเกิดความมั่งคั่ง นะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนของความมั่งคั่งก็คือน้ำที่อยู่หน้าบ้านนะทิศทางของตัวบ้านที่วางไว้ให้พลังนั้นวิ่งเข้ามาหาบ้าน ในทิศทาง เอส ดับเบิลยู หนึ่ง บ้านวัวจะต้องมีช่องเปิด อยู่ที่ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เสมอ ไม่ไม่เหมือนเหมือนบ้านเสือนะ บ้านเสือไม่จำเป็นต้องมีช่องเปิดที่อยู่ เอส ดับเบิลยู สาม แต่บ้านวัวต้องมีช่องเปิดอยู่ที่ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ต้องเปิดไว้ตลอดเพื่อรับพลังของเทพเจ้าหลิงเข้าบ้าน นะครับเปิดช่องอื่นไม่ได้เป็นอัปมงคล อ่าทีนี้พอพลังมาแล้วเนี่ยอย่างที่ป๋าบอกว่ามันต้องใช้สามประสานมีฟ้ามีดินมีคน นะพลังฟ้ามาพลังดินมาปุ๊บก็ต้องมีคนที่เป็นตัวแปรตัวรับสัญญาณ เราใช้ดวงท่านอาจารย์เป็นตัวกำหนดตำแหน่งของพลังในบ้านวัว นะครับอันนั้นคือคือคือส่วนของบ้านนะแล้วพลังนั้นก็จะเชื่อมโยงมาหลังบ้านคือเงินเก็บเงินสะสมเราก็จะเก็บความมั่งคั่งนั้นไว้ในสวนดอกไม้ทีนี้การถ่ายพลังเนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่มันต่ำกว่าบ้านวัวเพราะฉะนั้นมันจะต้องค่อยๆลดลดลำดับพลังลงมา นึกออกไหมมันไม่สามารถทำให้พลังเนี่ยวิ่งมาแล้วตกลงมาทันทีได้อย่างนี้เป็นอัปมงคลตัวพลังมันจะเปลี่ยนทันทีกลายเป็นอัปมงคล นะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเลี้ยงให้พลังมันไหลลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆโดยการที่ท่านอาจารย์เนี่ยทำเป็นสะพานก้าวมังกร ประคองให้พลังมันมาแล้วก็ในแต่ละหัวเสาเนี่ยก็คือมีรูปมังกร เพราะฉะนั้นถ้าความรู้พื้นฐานเรารู้แค่เล็กน้อยเราบอกว่าไอ้แบบนี้เรียกว่ารั่ว พลังมันจะไหลลงด้านข้างใช่ไหมแต่ว่าเขากรอบให้พลังมันวิ่งมาตามทางได้เพราะว่าเขาออกแบบหัวเสาเนี่ยให้มันเป็นรูปมังกร เพื่อให้มันเกิดสภาวะหยางแล้วก็ดึงพลังให้มัน โฮให้มันอยู่ ไม่ไม่ไม่ไหลลงไปหมดให้มันค้างอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกลำเลียงมาโดย สะพานก้าวโค้งนี้ แล้วในการลดลำดับของสะพานเนี่ยเขาจะลดเป็นระยะระยะละสามขั้น เขาไม่ลดทีเดียวลงมาเก้าขั้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นหยินทันทีเขาก็จะต้องทิ้งระยะให้มันลงมาแล้วก็ปรับระดับมันลงมาสามขั้น ปรับระดับมันลงมาสามขั้นเพื่อให้มันอยู่ต่ำนะ เพราะว่าแซกีเนี่ยเหมือนที่เราทำมันก็ต้องอยู่ใต้ดินอยู่ในอยู่ในหลุมในในดินเหมือนกัน อันนี้เขาก็ออกแบบมาให้มันอยู่ต่ำลงไปอันนั้นคือระดับบนดินสมมุติถ้าเรามองว่าบัลลังก์นั่นน่ะคือบนดินไอ้ใต้บัลลังก์นั่นคือใต้ดินถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นห้องห้องที่มันเป็นแซกีประจำตระกูลของท่านอาจารย์มันก็เลยอยู่ใต้ดิน ใต้บัลลังก์นั้นอีกทีหนึ่งซึ่งบัลลังก์นั้นเทียบเท่ากับระดับเลเวลก็คือระดับหน้าบ้าน แต่ว่าส่วนเส้นทางเนี่ยค่อยๆลดลงมาแล้วก็ลดลงมาจนถึงสุดท้ายก็ม้วนแล้วก็เอาไปเก็บสะสมไว้ ส่วนหนึ่งมันก็จะไหลกลับเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในห้อง ของแซกีประจำตระกูลหรือห้องทองคำนะ ส่วนเนี้ยเราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าการสร้างอาคารเนี้ยหลังมันจะอิงภูเขาแหลม ก็คือ เอ็น อี สาม นะเพราะฉะนั้นตำแหน่งบัลลังก์ทองคำเนี่ยมันก็ตั้งในตำแหน่งบ้านบ้านเสือ ตัวหน้าข้างหน้าเป็นบ้านวัวใช่ไหมมีความมั่งคั่งใช่ไหมอ่ะแต่ตัวเนี้ยตัวที่เก็บเนี่ยอาจารย์ก็ยังเก็บในรูปแบบของบ้านเสืออยู่ดี นะเพื่อให้มันเกิดความมั่งคั่งทีนี้อันนั้นคือด้านบนรับพลังจากด้านบนทางนี้ทิศทางมาของพลังแต่ทางเข้าเหมือนทางเข้าของสุสานมันจะอ้อมเข้าจากด้านหลัง นะแต่ว่า approach หรือว่า direct ของพลังที่มันมามันก็ยังมาจากด้านหน้าอยู่ดี มันจะเห็นว่าหน้าทางเข้าของบัลลังก์ทองคำก็จะมีลาน กว้างๆที่มีเต่ามังกรอยู่ใช่ไหมแล้วมีมีบันไดขึ้นไปนั่นน่ะ อันนี้ก็คือตัวแทนนะไอ้ข้างบนแหลมๆเป็นฟ้านะหลังคาแปดเหลี่ยมก็คือพลังที่มาจากทิศทั้งแปด ตัวแทนของพื้นก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นดิน ส่วนบัลลังก์ทองคำก็เป็นตัวแทนของคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นตัวแทนของ ของใช้ที่มีคนใช้ ยิ่งใหญ่ที่สุดยาวนานที่สุดก็คือบัลลังก์ตัวเนี้ย ที่อยู่ในพระราชวังปักกิ่ง นะนี่ก็คือความหมายที่ท่านอาจารย์เขาออกแบบไว้นะเพื่อจะเก็บความมั่งคั่งไว้แล้วก็เอาพลังเข้าไปไว้ในห้องทองคำ อันนี้ก็คือ จุดที่อาจารย์บอกว่าดึงพลังให้กับลูกหลานนะแล้วก็ในนี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่าเงื่อนไขก็คือมันมีพลังเยอะเกินไป มันขาดอยู่อย่างเดียวคือความสมปรารถนาอาจารย์เขาถึงบอกว่า เงื่อนไขถ้าเป็นคนอื่นถ้าอยากจะเข้ามาทำแซกีในห้องนี้ อาจารย์เขาอยากให้ทำแซกีสักหนึ่งอันที่ในบ้านภูเขาก่อนเพื่อ เหมือนกับขยายภาชนะของตัวเอง สมมติเรามีกระป๋องมาเล็กๆอ่ะแล้วเราเข้าไปอยู่ในที่ที่มีน้ำเยอะๆอาจารย์บอกว่าเสียดาย เราต้องเปลี่ยนภาชนะเราก่อนให้ภาชนะเราใหญ่ก่อน แล้วเวลาเราใช้เนี่ยมันจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วมันก็จะได้คุ้มค่ากับสิ่งที่ท่านอาจารย์ออกแบบไว้นะครับ เนี่ยก็คือความความ หมายของอ่าแซกีประจำตระกูลของท่านอาจารย์ถ้าใครอยู่บ้านเสือแล้วกลับไปดูดาวแล้วกันว่าดาวบ้านเสือนั้นเป็นดาวที่ที่สวยแล้วก็แข็งแรงที่สุดแล้วในยุคแปดแต่ต้องรู้จักใช้นะ มันจะมีบางตำแหน่งที่เป็นอัปมงคลด้วยแต่ว่าต้องรู้จักควบคุมให้ดี มันเป็นตัวแทนของยุคต้นยุคกลางยุคปลาย เชื่อมโยงพลังทั้งหมดเลยแล้วพลังนี้มันก็จะ มีผลในทั้งเก้าพระราชวังนั้นนะเป็นมงคลทั้งหมด อันนี้คือเหตุผลที่ท่านอาจารย์เลือกสร้างบ้านตัวเองเป็นบ้านเสือบ้านรองเป็นบ้านวัวแล้วก็แซกีประจำตระกูลก็เป็นบ้านเสือเหมือนกัน ในยุคแปดซึ่งที่เราทำเมื่อกี้ป๋าพาไปดูการเชื่อมพลังแปด เก้ามันก็จะส่งผลกลับมาที่นี่ด้วยเหมือนกันมันก็จะโฮเอาพลังเนี้ยไว้ใช้ได้ตลอดเหมือนมิติที่ท่านอาจารย์เปิดใช้วันที่ท่านอาจารย์เปิดใช้แซกีนี่ก็คือวันที่ดาวเก้าเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับดาวแปดแล้วแล้วก็ เหมือนกับเราล็อกมันไว้ตรงนี้ มันก็จะอยู่แบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะอันนี้คือจุดหนึ่ง อ่ะนี่ก็ นะใกล้ๆเวลาทำเวลาดีมากเลยเดี๋ยวให้เดินชมกันสักพักหนึ่งประมาณสักสิบห้านาทีนะแล้วก็เราเราไปรับพลังวันนี้ปีใหม่นี่ก็ทุกคน ก็ พามา พื้นที่ที่มีพลังมงคลแล้วก็มีพลังความมั่งคั่ง นะเป็นทองคำหมดเลยอยากให้เราหอบเอาความมั่งคั่งกลับบ้านไปปีนี้เริ่มต้นด้วยเข้าไปอยู่ในเซฟ รับพลังมั่งคั่งกลับบ้านเฮงๆรวยๆทุกคนนะอ่ะขอบคุณมาก แล้วก็ไปรับพลังกัน